เรามาดูกันนะครับว่าอเมริกาตัด GSP ของไทย 40,000 กว่าล้าน เป็นผลงานของเผด็จการยังไงบ้าง GSP คือสิทธิพิเศษทางด้านภาษีศุลกากรนะครับ ซึ่งการของอเมริกาครั้งนี้ตัดเราไปเนี่ย 40,000 กว่าล้านบาท เป็นเพราะนายจุรินทร์ รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ หรือว่าเป็นเพราะ หม่อมเต่ารัฐมนตรีแรงงาน เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกัน เมื่อปี 258 นะครับ EU ตัด GSP ของไทยไปแล้ว 30,000 กว่าล้าน มีแคนาดา แล้วก็ตุรกีที่ ตัด GSP เราในปีพ.ศ. 2558 ต่อมาในปี 2562 ก็มี ญี่ปุ่น นะครับ แล้วมาถึงรอบนี้เป็นสินค้าอาหารทะเลเกือบทั้งหมด นี่ภายในโรงงานนะครับ แปรรูปอาหารทะเลแช่แข็ง อยากให้ทุกท่านได้เห็น แล้วเรามาวิเคราะห์กันว่าใครกันแน่ต้องรับผิดชอบ แต่คงหนีไม่พ้นนายประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นผู้นำเผด็จการในการบริหารประเทศ อันนี้คือ แพ็กเกจสินค้า ที่ทำการส่งออก ดูนะครับ คนใช้แรงงาน สรุปเลย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือ การบริหารแรงงานที่ไม่มีประสิทธิภาพทำให้เราถูกตัดสิทธิ์ GSP รวมมูลค่าความเสียหายในยุคเผด็จการเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 70,000 กว่าล้านบาท รัฐบาลเผด็จการต้องรับผิดชอบเรื่องนี้